ปัดโทล้ำขนาด สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกงหอย หรือแกงหอยขมนะครับ แบบล้านนาแบบคนเมียงนะครับ อันนี้หอยขม นะครับเราไปเก็บกันมา หอยนี่ล้างทำความสะอาด นะครับต้องเอาไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำสักชั่วโมงสองชั่วโมงเอามาล้างให้สะอาดนะครับ ล้างเสร็จก็มา กกตูดเหีย นะครับ หรือตัดตูดนะครับกกตูดเหียนะครับกก นะครับหอยขม นั่นคือเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงนะครับเขาจะตำเครื่องแกงก่อนนะครับ เครื่องแกงก็ยังมี จะไคร้ตะไคร้ มะแคน หอมขาว หอมแดง ข่า ขมิ้น พริกแห้ง เกลือ กะปินะครับ อันนี้คือเครื่องตำ และ ที่ขาดบ่ได้ ล้ำล้ำ นี่ข้าวคั่วนะครับ อันนี้เขาจะใส่ตอนแกงนะครับ เขามารู้ตอนตำเลย นะครับขมิ้น ข่า หอมขาวมะแคน นะครับ จะไคร้ ใส่ไปเลย เกียกระใส่ให้เหี่ยน้อยนะครับไม่ต้องเยอะประมาณหนึ่งช้อน ตอนนี้เขาตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วเขาไปแกงกันเลย ไป ตอนนี้ เขาต้มน้ำ
มานะนี่เป็นนะแกนี่นึก
ต้มน้ำเพื่อเดือด
อันของมัน
นะครับ เรามาต้มน้ำก่อน ต้มน้ำ นะครับ ตอนนี้เขาก็ใส่น้ำพริกลงไปเลยที่เขาตำตะกี้นี่ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย หอย ใส่ไปเลย ของล้ำ ปลาร้า ใส่ไปเลย ผงปรุงรส รสดี มาเดียวน้ำกำลังเดือดสะบุนสะบุน นี่ขั้นตอนสุดท้ายข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยแกงหอยขม ปัดโท ล้ำขนาด